แล้วก็จังหวัดต่างๆด้วยตามดำรินะคะก็อยู่ในเบื้องต้นก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ปีละ1หลัง การนำเรียนอีกครั้ง
ไป บอกว่า ให้มาในงานวันเนี้ยบอกว่าเป็นเดือนแล้ว รอคอยจนกว่าจะถึงวันนี้ อยากจะมาดูบ้าน ว่าทำกันอย่างไร
มหาเถรสมาคมครับ เชิญครับ
นามของท่านนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีมีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณ
เราได้มีความ สามัคคีปรองดองสมานฉันท์ ทั้งฝ่ายวัดฝ่ายบ้านฝ่ายราชการฝ่ายสถานศึกษาครบทุกภาคส่วนเลย
ไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านในอำเภอเมืองลพบุรีค่ะท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพล <laughs> มันหลุดคือบางทีปากมันไปไวกับสมองค่ะท่านเราก็เลยต้องบอกเรียกแทนหลานดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในนามของพุทธศาสนิกชนด้วยนะคะ
นะครับ
ท่าน
รู้สึกเราจะพูดไปหลายครั้ง
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะอำเภอเมืองบอกแล้วว่าบ้านเลขที่91นะ แค่นั้น
<laughs> ตอนแรกท่านบอกว่า
วันนี้นะคะท่าน ลูกสาวเชิญค่ะลูกชายด้วยไปลูกไป อันนี้เป็นครอบครัวนะส่วนพื้นที่ห้องน้ำจะอยู่ด้านข้างบ้าน
อยู่ตามพื้นที่ภายนอกนะครับ
ด้านข้างนะคะจะเป็นห้องน้ำของกลุ่ม เดี๋ยวในช่วงท้ายๆนะก็จะมาชิ้นส่วน
ติดกระจกก็ได้ จอกระจกตีกระจกได้
สิ่งต่างๆ
ท่านได้ทราบในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ และแม่ครัวนางฟ้าที่เราเคยเห็นแล้ว
เดี๋ยวรอเห็นว่าใส่เสื้อเป็นชุดนางฟ้ามาด้วยนะ
ครับผมทำโรงทานครับในพระราช
ด้านของท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็คณะครูจากโรงเรียนศูนย์การ
ประมวลภาพจนเสร็จสิ้นทุกอย่างนะครับการทำงานตั้งแต่เริ่มต้นการปลูกสร้างนะครับประสานงานตั้งแต่
กรุณาท่านอย่าไปแออัดอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงที่จุดรับมอบของให้อยู่ภายใต้มาตรการควบคุมโรคด้วยใช่สาธุด้วยกันนะคะร่วมจับมือไว้ อนุรักษ์นิเวศจุดจอดรถที่และก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ ขอบคุณ
โอเค เอาบัตรให้ทางโน้นอาจารย์เอายายนี่หมู่สองแล้วก็ค่อยเดินไปนะเมืองสวัสดีจ้า ครับแล้วท่านนายกเทศมนตรีนายกต้นคุณสวัสดิ์คง ปลัดเทศบาลและน้องๆของเรา ยายหอบเลยสองอันเลยนะเอาไป จ้าจ้าจ้าเอาโชคดีนะ เดี๋ยวมีอะไรก็บอกกันบานขอบคุณครับ ครับท่านผู้ว่ามอบเองเลยแล้วก็ท่านนายอำเภอท่านนายกนะครับที่ ตาไหนรถอยู่ไหนละอ๋อแล้วนะครับ นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะขอบคุณทางคณะสงฆ์ท่านพระพรหมกวี